ยังบ่ได้ รอบสุดท้าย
เออพักลงพักลง เด็กติดตาด้วย
พอดีมันแห้งอีกประมาณมือหนึ่งสองมือนี่แหละพี่น้อง มันแน่นๆเนี่ยแล้วก็จากสิพากัน จากสิพากันอัน ร่วมตะนาง โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงเลยพี่น้อง บ่ายโมงบ่ายหนึ่งโมง แต่ยังพากันเฮ็ดอยู่เนาะ ว่าให้มันแล้วเดี๋ยวสิพากันไปกินข้าวแล้วด้านหน้าว่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังด้านหลังนี่เลยสิพากันเฮ็ด ตอนแรงหรือว่าเฮ็ดต่อเลยนี่แหละพี่น้องพังเบิ่งก่อน โอ้พากันเฮ็ดแล้วเลย มันล่มพี่น้องเอ้ยกันสิเฮ็ดไปเถื่อนละน้อยผัดเสียเวลาแล้วก็ พากันเอาดินบล็อกมาเต็งเมียนอันละสามสี่ก้อน คันบ่เต็งดินใครแต่เพิ่นมีดินบล็อกเนาะพี่น้อง คันบ่เต็งไว้มันก็สิอัน ล่มมันได้ล่มพัดเอ็ดทั้งนั้นทั้งนี้มันสิเฮ็ดให้มันเงียงมันบ่เพียงเลยพี่น้อง ทางหน้าก็พากันเฮ็ดเวียกอยู่เขาน้องไผ่ กับบ่าวพามีบ่าวเก่งเนาะ เฮ็ดเวียกซอยกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เทให้มันแล้วมื้อนี้แล้วก็ ป้าไว้อีกมื้อหนึ่ง สองมื้อมันแข็งมันแน่นคักจังมา ล้อมตาหน้างพี่น้องเลย ผมยังพากันลุยงานอยู่ ตั้งสร้างที่เพิ่นหยุดกินข้าวค่ำเขาไม่เท่าค่ำกินข้าวเขาบาวันกินข้าว เรายังเห็ดให้มันแล้วข้ามือก็เลยเห็ด เลย
สบายดี
พี่ทั้งพี่
โอ้ยสบายดี
<laughs>
สบายดี
ส่งหยังเนาะ
ต้องแรมน้อยสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อมาหอมนี่ อ้าวพี่น้องเอ้ยได้สีแล้วเลยด้านหน้านี่ ได้สีแล้วเลยด้านหน้ายังอีก อีกอีกอีกสองเสาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเรียกซอยกันกับพี่น้องเอ้ย
มีฮัดก่อน
นี่นี่ฮัทพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อบ่ายโมงเลยยังบ่พากันกินข้าวเลย
มีแนวกิน
ไม่อยากกิน สุพักและแก้มะกอกอีตู้
สุพักกระแซบ
เจมปูนประกอบบุญ
เอามา ทำบ่ได้
สุพักกับแก้มะกอก อีตู้
กินไปแล้วกินผักกระแซบ
ไปหมักกินสุพัก
อร่อย
เอามาเอามาเออสองปูนลงเลย
คอยปูนผสมปูน คืออยู่บ่
นี่คือ หับงานเด้อ
บ่
หับ
เอาเอาเอา เอาเปลี่ยนดูล่ะ
ได้นะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นักเอาลงนัก อย่าโทรว่าอาว่าเราเลยนะ
ไป ข้าวเพิ่นยังอันนั้นอยู่
นี่เนี่ยดีนะ
เสานี้
ต่อไปราตรีทำปูน
เอามาเดี๋ยวเพิ่นพนันย่อเสาขึ้น
ยังบ่ทันได้
แม่ก่อนเปลี่ยนละ ได้ลมพัดลมพัดลมเพ ยังอีกเสาหนึ่งพี่น้องเลย ทั้งหน้ากับยังทั้งหลัง ไปเห็ดแผ่นปูนนี่เบิด ไปเห็ดทั้งหลังพุ่นแหละ
ยังบ่ได้อาบน้ำ
หืม
บ่ได้เมื่อเลยเขาบ่ได้อาบน้ำ
ยังไม่ได้อาบน้ำ
เขาว่าเมื่อเช้ายังบ่ได้เมื่อเฮือน เฮ็ดเวียก
เอ้มาแล้วอีเสี่ยมวรสาม
เที่ยวมาแล้ว
ว้าวลอ
ได้จอดแล้ว เที่ยวมาแล้ว
เอวน้อย
กลัวจะมาอะไรแรง
เดี๋ยวเขาเล่นหลับ
ไป เราไปการบอก
มาส่งมาเที่ยว โรคเรื่อง ลาเต้
ใส่ดีกว่าแล้วไฟดับ
เอาได้จักหน่อย
แล้วไฟต้มเอาเดียว
ไฟดับไฟดับ ผมนี่อยู่เรื่องทอดไข่ เพื่อนเทล ฮะ พูดไปเรื่องนั้นแม่ผมเรื่องเปลี่ยนพี่
น้ำมานำเด้อ
พี่พี่เปลี่ยนที่ไหนไปไป
ฮะ น้ำบ่ น้ำมาใช่แนวแรม
เห็ดยัง เออกินไข่ไปไปไป อันนี้แหละมาเลยนะ
งานนี้บ่าวพามีลงมือเอง กับแรมน้อย
อีกสองทำคุ้มเดียว นั่งอีกแล้ว เดี๋ยวทั้งหน้าจะมา
ยังทางหลังนะลูก
จะละลาย
เฮ้ยเอ๊ะ
ยังอยู่ทางหลังเลยบัดนี้ ไม่ใช่ ได้อยู่บ่สองสี่คู่เลย สาวหนึ่งจ้ะ
รอบสุดท้าย ไอ้เต้าท่าถนม แม่ทำไงข้างหลังบ่ ข้างหลังบัดนี้ มาทางหลังก็พี่น้องบัดนี้ ทางหน้าแล้วแล้ว นั่งข้างหลังอีก ห้าหกต้นเลยพี่น้อง เราเก่งเพิ่นกำลังมาจับ ระดับ ยิงเพียกซะก่อน ยิงเพียกไว้
พอไม่เถอะ เออพอแล้วพอแล้ว เก่งติดจุดตาด้วย
หมดลง
อย่าไปอย่าไปถูเสียไอ้ที่ขา โอ้ตักไว้โดนโทษ เอามา ทั้งหลายบ่
มาตั้งกล้องไว้ทางหลังเพื่อได้พี่น้องกัน
ทั้งหลายบ่ปูน
ยังอยู่
ได้บ่สองถุง
ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง อ่ะจับตานะแป๊บหนึ่ง เนาะผมให้เนาะ ผมก็ทำมัดเอาเลย
โอ้โทษโทษ สบายดีเด้อพี่น้อง กินดีข้าวกินข้าว
ข้าวกัน
ย่อมันอยู่ไหน
กินข้าวกับแกงไก่ ต้มไก่ตำหุง
นะ คืองานอัพเอาไหม ปะสาม เริ่มมาลงแบบ
เร็ว เออ เอออยู่หันแล้ว เอินมาแล้วเด้อ บ่ได้เอิ้นอยู่หันแล้วลุงเปียดหันแล้ว ด้านหลังยังหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเสาหกเสานี่ พอดีปูนเบิดอีกจะคุมหนึ่งกับสองคุมก็เบิด ไปโกยใหม่ กินข้าวก่อนได้
อ่า กัน ได้ละ อ่ะ ลงแล้ว ได้อยู่ดอก วัดขึ้นใหม่ ทางนี้ทาง ทางนี้มันยากอยู่ ไม่ ขึ้นละ
ยัง
ยังหลายบ่ยังออกติ
ยังคุมใหม่บ่
ยังหลายบ่คง
ยักเลย
กล้าบ่ได้บ่
ได้
เอ้ย โอ้ยเสือกกระลุด พอละพยัญญาณ
ยังอีกคุ้มหนึ่ง สแลมน้อยก็ตั้งกล้องไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีผู้เว้าหยังเลย เบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
จังนาทีเลย
ยังอีกประมาณคุ้มหนึ่ง
ได้บนกนะเทว
จังสิเบิดปูน แล้วก็จังสิพักผ่อน กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยมันบ่ายโมงไป
เอาบล็อกเอาบล็อกมาใส่
ใส่บอก
บล็อกมาใส่ด้วย
อ่ะลูกเปลี่ยนนะอุ้มมาไปไหนอ่ะ
ปั๊บปั๊บ
ลูกไปอ่ะ
จังหน่อยเด้อจังหน่อยแม่เร็วแม่กลับไปเอาดอก
จะแท้ลูกเปลี่ยนเนี่ยเนาะจังเป็นปีสัง
จังหน่อยไปตู่พามีพุ่นนะ
น้องชมพู่
ใส่นี่ใส่
ติดแท้ลุงเปลี่ยนนะ
คิดเลยไปก็ได้อยู่นะอยู่
พอได้ตัวอยู่แล้วลุงเปลี่ยน
อ่ะ
นั่นแหละ
แต่อาเช้านี้
ลุงขาลาตีมา มันก็ถูก
ยังได้อยู่ประมาณคุ้มหนึ่งนี่แหละสองสามผู้
สาม ทั้งสามคู่
อ่ะรีน้องๆเพิ่นคนมาพว
ก็เลยใส่สักอันนะพี่
ฮะ ทางนี้มันใส่ใส่ตะนาง ใส่ตะนางแล้วก็ ปิ่นหูมันออกมาทางนี้ ฝั่งนี้มันสิจง จงจงจงประตู จงประตูประมาณสองเมตรนี่แหละ
เอาลงเลย
เขาไม่เท่าเขาอยู่ในเฮือน
เอาลุงเปลี่ยนถูกแล้วแหละ
ฮะ เฮ้ย
จ้างเขาก็จะกินเข่าหรือบอก
ไพ่หมดแล้วได้นี่ โอ้อยู่โตประทันใหม่ทำไพ่หมดเลย เอาลืมเขาลืมเขาเก็บไม้มาใส่เช้านี้เขาลืมมาใส่อีก มามา
เบิดแล้วบนหันนะ
เอาลงแล้วพี่น้องบัดนี้
ปูนนะครับเบิดเลย
ไม่เดียวนิดเดียว
เอาไป
ขอก่อน
ลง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 ได้อยู่
มาลง
ปุ่มนี้แล้วก็พักผ่อนแล้วพี่น้องปูนเบิดแล้วมีแต่ทากอยใหม่อีกน้อยหนึ่ง
กินข้าวกันบ่ายสองเลย
บ่ายสองโมงแล้วนี่กับพี่น้องตอนแสดงเปิดคลิปนะบ่ายครึ่ง ไปเทินเห็ดแต่ก็เห็ดไปเรื่อยๆ
เอามาอีกเอาหันเบิดหันเลย
ให้มันแล้ว
ไปตั้งหันเบิดแล้ว
ยังอีกน้อยหนึ่งพี่น้องก็แล้วเลย เช้านี้ก็เบรกก่อนยังเหลืออีก สี่เช้าบัดนี้พี่น้องเลยตอนแรงๆกินข้าวแล้วยังสิพากันมา ดำเนินการต่อ พอดีมันแห้งอีกประมาณมือหนึ่งสองมือนี่แหละพี่น้อง มันแน่นๆเนี่ยแล้วก็จากสิพากัน จากสิพากันอัน ร่วมตะนาง
รักสิค้ำแจหัวกระบ่มีมันเข้ากระเทิง
มันบ่มีรักคำเนาะ
รักเป็นทางใน
เขาให้ รักมาน้อยพี่น้องเลย แบบข้ามเจอข้ามใจเสา เสาเสาเจมันก็บ่มี มามามาอีกคู่สุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย ตะดงคนหิวไป <laughs> หัวหยัง เสียงหัวมันก็โอ้ย หาไม่เท่าเรามาเลยให้ไม่เท่าค่ำเนาะ ไม่เท่าค่ำกับน้องตุ่นผู้คนกินข้าวแล้วคนย่างไปอัน ไปดินน้ำไม่เท่าบ่พามี
ตุ่นกับป้าไม่เท่าบ่ได้ได้เด้
ฮะ
ตุ่นกับป้าไม่เท่าบ่ได้
ป้าไม่เท่าไปได้ได้ได้บางตุ่นนะ
เบิดละ
เลย
ต้องได้ย่างน้ำลังไม่เท่าอยู่ตลอดเวลา
เบิดผักแล้วหัน เบิดผักแล้ว
เบิดเลยเนาะ ยังสี่เช้าบัดนี้พี่น้องเลย
ได้เยอะเอาจะมา ขึ้นซะ
กินข้าวกินน้ำแล้วเพื่ออะไรจังสีมา พากันเวียดโตเวียดโต
เสาหัก
ได้
เช้าเนี่ยนะ
อืม ดีจังครับ
เนี่ยเสาเสาเขาเจ้าใส่เล็กน้อยพี่น้องเลย
แตกมา
เป็นเห็ดอัน
ได้อยู่บ่
เสาเล็กน้อยเล็กมัน
มันก็แน่นี่นะแกง
เล็กมันน้อยเพราะเขาเห็ดมาเทมน้ำดิน แต่มันยังเน่นอยู่เอาเลย มันบริหักออกจากกัน แต่กับเสามันก็บ่มีตีนพี่น้องต้องได้เท บางคนเห็ดเพิ่นก็บ่เทแถวนี้แต่เฮาอยากให้มันแน่นเฮาก็เทเอาพี่น้องเอ้ย แล้วก็เจ้าเฮ็ดเฮือนตกเป่งๆทางนั้น นี่จะเอาดิน ครอบไว้แนวนี้ อืมตัว
มันจะบัดตอกระวังเอา
เด็ด ฝนโต เสามันอยากอันนั่นแยะน้อยนึง มันยังเดี๋ยวนี้นะ <laughs> โอ้ น้องๆแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเลย ค่ะแต่กินข้าวแล้วยังมาเห็ดต่อโหทั้งแม่เฒ่ากับน้องตูน
กินข้าวก่อน
สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายด
สบายดีตูนละ
ี
เออเพิ่นพากันมาแต่ ลิ้นน้ำแม่เฒ่าบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วจะเพิ่นพากันย่างไปพุ่น เดี๋ยวสิพากันโจกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่ก็ประมาณสองโมงนี่แหละ ยังทันพากันกินข้าว โกยปูนแล้วก็พากันเห็ดเลยพี่น้องสิปะไว้กับยานมันแข็ง
ยังแต่สี่วันนี้
ยังแต่สี่เสาบัดนี้ไอเที่ยวให้แล้วแม่เลย สำหรับน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วสบายดี